ผลระยะนี้เริ่มแต่งหรือยังครับอาจารย์
จริงๆต้องแต่งชุดนี้ครับ
อาจารย์แต่งให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
อ่าได้เลยเนี่ยเอาไว้ง่ายๆเลยอย่างเงี้ยเพราะเอาอันดับแรกก็คือเอาบิดๆงอๆออกก่อนเลย มันเยอะอยู่แล้วในช่วงเนี้ยนะ มันเยอะเราก็ออกเลย ในช่วงนี้ไม่ต้องเสียดายเพราะเราเห็นชัดเลย ไอ้พวกที่มันอยู่ปลายกิ่งเงี้ยเอาออก ไม่เอาเลย เนี่ย ก็เหลืออย่างเงี้ยลูกนี้สวยสุดแล้วก็เอาไว้ลูกเดียว กิ่งเนี่ยเอาข้างไม่ได้
เสียดาย เสียดาย
อันนี้สองลูกแล้วก็เอาไว้ให้
ลูกละลูกลูกละร้อยลูกละร้อยนะปีนี้ขั้นต่ำ
เรา ขั้นต่ำเห็นไหมอันนี้อันนี้รอบแรกพูดถึงอ่ะอันนี้มันแลมันจะไม่สมบูรณ์ก็ออก เนี่ยเราอาจจะไว้แค่ช่วงเนี้ยช่วงนี้ก็ออกเลยก็ได้
โอ้แต่อันนี้มันค่อนข้างจะสะดวกเนาะในการแต่ง
ใช่ใช่ครับอย่างเงี้ยจริงๆปลายกิ่งเนี่ยต้องออกหมดเลยอันนั้นออกเลยครับ อ่าเอาละสองลูกจะเลือกลูกไหน ได้เลยเนี่ยเห็นไหม ไอ้ตัวเนี้ยมันโอกาสที่พัฒนายากก็ออกเลย ง่ายแต่งแต่งชุดเนี้ยเห็นว่าไอ้ที่บิดงอไอ้เบี้ยวๆออกก่อนเลย แล้วก็เหลือแต่ส่วนอาทิตย์นี้เรามาแต่งอีกรอบในช่วงหลังไข่ไก่อย่างกิ่งเนี้ยเราไว้แค่ลูกเดียวนะแต่ที่นี่มันมีสามลูกลูกนี้สวยสุดเราอาจจะเอาลูกนี้ไว้นะครับแล้วก็ลูกนี้เป็นตัวเลือกแต่ลูกนี้เอาออกก่อนเลย ง่ายๆครับอันนี้เหมือนกันครับอันนี้ก็สองลูกแล้วก็เอาลูกที่ไม่สวยออกก่อน เนี่ยตัดสินใจง่ายครับ แต่ไม่จะตัดสินใจยากตรงช่วงเป็นไข่ไก่ นอกนั้นเราออกหมด อันนี้ไม่สวยเอาออกอันนี้ไม่สวยเอาออก อันนี้จะเหลือสามลูกอันนี้เราไว้ได้สองลูก อันนี้อันนี้คือการไว้วางวางตำแหน่งของลูกระยะไข่ไก่ไอ้ไข่ไข่นกกระทา
ทำไมเราไม่ทำไมเราต้องรีบแต่งตอนนี้ทำไมเราไม่รอไข่ไก่ถึงค่อยไปแต่ง
คือคืออย่างนี้ครับช่วงนี้มันเป็นช่วงที่จะต้องต้องการพัฒนา ถูกไหมครับแต่ถ้าเราไปช่วงรอให้มันไปไข่ไก่อ่ะไอ้พวกนี้อาจจะไม่เหลือเลยเพราะมันเยอะเกินเพราะถ้าเราอาหารไม่ถึงด้วยนะมันจะสลัดทิ้งหมดเลย เพราะต้องต้องแต่งไงครับเพื่อที่ หลังจากที่เราแต่งต้องรีบรีบให้ปุ๋ยทางดินนะเพื่อที่จะเลี้ยงลวกพวกนี้ให้มันรอด ถ้าเกิดแม้ว่าอากาศมันสวิงหรืออาหารไม่พอมันอาจจะสลัดบ้างนะตามตามที่เราไว้นะครับแต่มันก็ไม่สูญเสียเยอะ เหลือเท่าไหร่ก็อันนั้นก็คือ รอดละ อันนี้เทคนิคที่นี่แต่งอย่างเงี้ยครับ บางทีถ้ามันติดหมดรูปทรงสวยอาหารพอ อาจจะไม่สลัดเลยเราก็จะอาจจะไว้ได้หมดตามตำแหน่งที่เราไว้ อย่างเก่งเนี่ยมันได้แค่สองลูกเงี้ยอันนี้ลูกเดียวเงี้ย อ่ะลูกนี้อาจจะไม่รอดอ่ะเห็นไหม <laughs> เพราะมันเริ่มบิดละแต่อันนี้รูปทรงมันได้ อย่างเงี้ยอันนี้คือเอาไว้อันนี้ก็เผื่อแค่ประมาณสัก ถ้าพูดถึงก็ประมาณ เผื่อไว้สิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้น
รอบแรกเราจะแต่งประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งต้นครับ
โอ้
เป็นระยะนี้จะออกกี่เปอร์เซ็นต์
คือจริงๆอ่ะ เจ็ดสิบเลยเอาออกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่เหลืออีกสามสิบก็ไว้เผื่อแต่ที่เผื่อมันอาจจะเอาเอาออกอีกไม่เยอะหรอกนะทั้งต้นเนี่ยมีเป็นหลายหมื่นอ่ะเราจะเอาไว้แค่ อย่างอย่างมากก็เจ็ดสิบแปดสิบลูกต่อต้น